คุณยายจากลพบุรีมาเยี่ยมที่หัวหินทั้งทีเนี่ยวันนี้นัดก็เลยขอสูตรไก่ใต้น้ำที่คุณยายเคยทำขายมาฝาก
ไก่ใต้น้ำ
แล้วบอกได้เลยครับว่าสูตรนี้ทำขายกี่รอบเนี่ยก็เกลี้ยงหมดหม้อแบบไม่เคยเหลือ สมัยก่อนตอนที่คุณยายเปิดร้านขายส้มตำเนี่ยก็จะเป็นร้านเล็กๆนะไม่ได้ร้านใหญ่หรือว่าร้านหรูอะไร แต่กลิ่นหอมจากหม้อแกงของยายเนี่ยดึงลูกค้าเข้าได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่เนี่ยถ้าได้กลิ่นต้องมีแวะกันบ้าง แล้วหนึ่งในเมนูที่มัดใจลูกค้าได้เลยเนี่ยนอกจากเมนูส้มตำแล้วก็ยังมีไก่ใต้น้ำคุณยายฝากมาบอกว่าตัวพริกแกงเนี่ยถ้าใครชอบกินเผ็ดมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มตัวพริกเอาได้เลยเด้อปรุงรสชาติด้วยผงนัวใส่เยอะก็แซ่บเยอะใส่น้อยก็แซ่บน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายปลาร้าแล้วก็น้ำปลา ในคลิปนี้นะใช้เป็นไก่พันธุ์ประมาณหนึ่งกิโลหรือว่าถ้าใครชอบแบบเหนียวได้เคี้ยวหน่อยเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นไก่บ้านได้นะครับแล้วแต่ความชอบ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยแค่พอคลุกคลิกไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำจากไก่เนี่ยเขาจะออกมาอีก ใช้ไฟกลางปิดฝาไปประมาณสักสิบนาทีค่อยมาเปิดดูเผื่อน้ำเขาแห้งจะได้เติมน้ำลงไปได้
ติดหม้อ นี่คือใบมะกรูด ใส่โรยไป
แล้วก็ตามด้วยการใส่ต้นหอมหั่นท่อนแล้วก็ใบแมงลักเพื่อเพิ่มความหอม
อันนี้ต้นหอม
คนผสมคลุกเคล้าไว้เข้ากันแค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลย ต้องยอมรับเลยครับว่าเมนูนี้เนี่ยทำกี่รอบก็สู้คุณยายไม่ได้ทั้งๆที่ปรุงเหมือนกันทุกอย่าง นี่สินะที่เขาเรียกว่ารสมือ
จบ